ดูเจียว
<laughs>
ดูเจียว
เหรอ
ดู
มาดูตรงนี้เห็นใครเดี๋ยวนี้นี่ หืม
กันกู
อ่ะยิ้มหวานก่อน เอ๊สวัสดีค่ะด้วย <laughs> สวัสดีค่ะพูดด้วย
ขอ
อะไรลูก น้องจะทำไม โอ้โห รักกันอีกละ แบ่งกันลูก แบ่งกัน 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 ทำไมกินอะไรคายออกมาสิ คาย น้องข้าว
ใช่ของกินที่ไหนนะเอะ น้องข้าว
ข้าวมานี่เร็ว
เขียวตุยตุยเลยเนาะ